พระศิลามิ่งขวัญแม่ทันเด่นสง่า สวยล้ำค่าหินอ่อน เอื้ออาทรน้ำใจ รักษาไว้วัฒนธรรม เป็นคำขวัญของอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย วันนี้ตาชัยยายส่ายเดินทางมาเยี่ยมชมความงดงามของวัดพิพัฒน์มงคล จะสวยสดงดงามขนาดไหนโปรดติดตามรับชมในการเดินทางของตาชัยและยายส่ายในวันนี้ครับ ครับ ตอนนี้ตาชัยยายส่ายก็เดินทางมาถึงบริเวณวัดพิพัฒน์มงคล ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ ดูความงดงามบริเวณวัดพิพัฒน์มงคล อันสวยสดงดงามยายส่ายและน้องๆ พี่ๆ ครับ ได้เดินทางมาร่วมกันทำบุญที่วัดพิพัฒน์มงคล เพื่อเป็นสิริมงคลในหน้าที่การงานและครอบครัวนะครับ วัดพิพัฒน์มงคลตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ เป็นวัดอายุราวประมาณ 700 ปีได้ แต่ไม่มีหลักฐานประวัติศาสตร์ พบเพียงรากฐานอุโบสถเจดีย์โบราณเท่านั้นที่จมอยู่ใต้ดินลงไปประมาณ 1 เมตร 50 นะครับ ตรงกลางวัดในปัจจุบัน ดูความงดงามของงานสถาปัตยกรรมที่วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ ที่อุดมด้วยงานสถาปัตย์งดงาม และที่สำคัญครับ วัดพิพัฒน์มงคลเป็นที่รู้จักกันดีทั่วทั้งประเทศในปัจจุบัน ในระดับต้นๆ นะครับ จนถึงชาวต่างชาติถือเป็นสถาปัตยกรรมและสถานธรรมที่งดงาม และที่สำคัญครับ เป็นแหล่งศึกษาเชิงพุทธศาสนาตลอดเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวรคุณประยุทธ์ พระอาจารย์พิพัฒน์มงคล เจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยม ผู้ก่อตั้งสร้างวัดนะครับ ตาชัยยายส่ายก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ครับ หลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จก็ขอความผาสุกครับ จงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และตาชัยยายส่ายตลอดพี่ๆ น้องๆ ทุกคน และผู้ติดตามตาชัยยายส่ายเรื่อยมาครับ ขอให้อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา ปราศจากความทุกข์โศกใดๆ วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ เป็นวัดที่งดงามด้วยเอกลักษณ์วิจิตรเชิงศิลปะโบราณทรงไทยล้านนา เป็น สร้างขึ้นเป็นจำนวนมากครับภายในวัดนี้ เช่นอุโบสถเรือนแก้ว วิหารล้านนา ลานศึกษาพระปริยัติแผนกบาลีนักธรรมการ พัฒนา และการปฏิบัติธรรมรวมทั้งพระพุทธรูปทองคำศิลปะสมัยกรุง สุโขทัย ดูความงดงามขององค์พระพุทธรูปภายในอุโบสถ ต่างๆของวัด พิพัฒน์มงคลอันงดงาม มีโอกาสครับครั้งหนึ่ง ถ้าผ่านมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ขอแนะนำอีกหนึ่งความงดงามเชิงพุทธศาสนาครับ วัดพิพัฒน์มงคลตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ และตอนนี้กำลังมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของวัดพิพัฒน์มงคล ดูความงดงามอีกครั้งหนึ่งครับ มีโอกาสครับอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านตลอดผู้ติดตามตาชัยนะครับ ถ้าผ่านมาเส้น ทางภาคเหนือครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมความงดงาม ที่วัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตหน้าที่การงานนะครับ ตลอดทุกคนนะครับก็จะได้เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปทองคำศิลปะสมัยกรุงสุโขทัยที่ประดิษฐานสร้างชื่อเสียงโด่งดัง ควบคู่กับวัดและจังหวัดสุโขทัยรวมระยะเวลา 26 ปี บนพื้นที่ 119 ไร่ของการสร้างวัด คณะศรัทธาพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญสร้างวัดกับหลวงพ่อพิพัฒน์มงคล โดยได้รับการยกย่องและ ที่สำคัญเป็นวัดนะครับที่เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี 2540 เป็นอุทยานศึกษาปี 2541 นะครับ และวัดพิพัฒน์มงคลเป็นวัดพัฒนาที่มีผลงานดีเด่นปี 2543 เป็นวัดปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปี 2543 นะครับ ตลอดได้รับเสมาทองคำจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี ความงดงามเหล่านี้กำลังรอท่านผู้ชม นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของวัดพิพัฒน์มงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นงานศิลปะ โบราณนะครับทรงไทยล้านนาที่งดงาม มีโอกาสนะครับ ครั้งหนึ่งก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้ ที่วัด พิพัฒน์มงคลนะครับ ความงดงามเหล่านี้ครับ ช่องตาชัยยายส่ายครับ ขอแนะนำเข้ามาพิสูจน์ความงดงามที่วัดพิพัฒน์กันเยอะๆครับ เพื่อเป็นสิริมงคลตลอดได้กราบไหว้องค์พระพุทธรูปทองคำศิลปะสมัยกรุงสุโขทัยอันงดงามบริเวณวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ จากจุดนี้ครับตาชัยและยายส่ายก็จะเข้ากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับ และภายในวันนี้ครับก็มีสามเณรครับตลอดพระภิกษุสงฆ์ครับเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปทองคำกันเนืองแน่นครับที่วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ ดูความงดงามขององค์พระพุทธรูปภายในอุโบสถอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่ตาชัยยายส่ายรับรู้มาพอคร่าวๆครับ พอเป็นการเข้ามาเยี่ยมชมครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ที่ตาชัยยายส่ายได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดช่องตาชัยยายส่ายก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ตลอดความงดงามเหล่านี้ครับ ของวัดพิพัฒน์มงคลมีหลายจุดครับ ให้เราเข้าไปสักการะบูชาขอพรในแต่ละจุดครับ มีหลากหลายครับ เสร็จจากการกราบไหว้ขอพรอีกจุดนี้ตาชัยก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมความงดงามของศาลาหลวงพ่อทันใจนะครับ ดูความงามของวัดพิพัฒน์มงคลอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นงานศิลปะสมัยล้านนาที่งดงามมาก อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีโอกาสนะครับ แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องตาชัยยายส่ายเอาไว้ด้วยนะครับ และกดติดตามเราไว้ครับ จะไม่พลาดสิ่งดีๆที่ตาชัยยายส่ายจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมผ่านช่องตาชัยยายส่ายนะครับ ท่านจะได้พบกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ความงดงามของสถานที่ต่างๆ อีกมากมายครับที่ตาชัยยายส่ายจะนำเสนอต่อไป เป็นงานศิลปะนะครับ หาชมได้ยากครับ ลักษณะเป็นวิจิตรเชิงศิลปะโบราณทรงไทยล้านนานะครับ ความงดงามเหล่านี้ครับกำลังรอท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมความงดงามตลอดและกราบไหว้ขอพรองค์พระพุทธรูปทองคำศิลปะสมัยกรุงสุโขทัยและกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ เป็นงานสถาปัตยกรรมที่งดงามและลงตัวมากครับที่วัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้ วัดพิพัฒน์มงคลเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางมากครับ และก็ที่สำคัญมีที่จอดรถให้เราไม่จำกัดจำนวนครับ เยอะมากครับ ครั้งหนึ่งพูดไม่ได้ว่าครับ ถ้าผ่านมาเส้นทางภาคเหนือครับ อย่าลืมแวะอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ เพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของงานสถาปัตยกรรมวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ เป็นงานวิจิตรเชิงศิลปะโบราณทรงไทยล้านนาที่งดงาม และก็ละเอียดอ่อนมากครับท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งครับมีโอกาสนะครับตาชัยว่ามันบอกไม่ถูกครับ มันสวยงามมาก อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านตลอดผู้ติดตามตาชัยยายส่ายครับ มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดสุโขทัยครับ อย่าลืมแวะให้ได้ครับ เพื่อเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้ที่วัดพิพัฒน์มงคลครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ถ้าเดินทางมาไม่ถูกนะครับ ก็ใช้ระบบ Google Map นะครับ ในการเดินทางจะสะดวกกว่าครับ เพราะว่าอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ การเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมวัดพิพัฒน์มงคล สะดวกสบายมากครับ ดูความงดงามอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่ตาชัยยายส่ายจะเดินไปชมอีกมุมหนึ่งของวัดพิพัฒน์มงคล มีโอกาสครับครั้งหนึ่งเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้ได้ที่วัดพิพัฒน์มงคล ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ความงดงามเหล่านี้กำลังรอท่านผู้ชมเข้าไปพิสูจน์ความงาม เป็นงานวิจิตรเชิงศิลปะโบราณทรงไทยล้านนาที่งดงาม มันบอกไม่ถูกครับ อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้กันให้ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งความงดงามที่ตาชัยยายส่ายจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามตาชัยยายส่ายไว้ครับ จะไม่พลาดวัฒนธรรม ความสวยสดงดงามของวัดวาอารามต่างๆ ที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามตาชัยยายส่ายเรื่อยมาครับ ให้เห็นความงดงามเหล่านี้ มีโอกาสครับ เข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ได้ที่วัดพิพัฒน์มงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่สำคัญครับ วัดพิพัฒน์มงคลเป็นวัดพัฒนาที่มีผลงานโดดเด่นมากครับ หลายๆ ด้านนะครับ ตลอดทางวัดได้จัดระเบียบความสะอาดความร่มรื่น เป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำมีอายุราว 500 ปี หนัก 9 กิโลกรัมนะครับ ตลอดมีพระบรมสารีริกธาตุให้เราเข้าไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางมากราบไหว้ขอพรที่วัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมแห่งนี้นะครับ และตาชัยยายส่ายครับ ขอขอบคุณท่านผู้ติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ในการเดินทางสายบุญแนะนำแหล่งท่องเที่ยววัดวาอารามต่างๆ ตลอดกิจกรรม และประเพณีอันดีงามของคนไทยครับ ให้เป็นอัตลักษณ์สืบลูกสืบหลานครับ บอกกล่าวผ่านช่องตาชัยยายส่าย และเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีโอกาสอย่าลืมครับ แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ได้ ในแต่ละสถานที่ที่ตาชัยยายส่ายแนะนำนะครับ ความงดงามเหล่านี้ครับ สมกับเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับ ที่งดงามจริงๆครับ เป็นศิลปะโบราณทรงไทยล้านนานะครับ และตลอดในวันนี้ครับ มีนักท่องเที่ยวกำลังทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาเยี่ยมชมความงามของสถาปัตยกรรมและศิลปะเชิงวิจิตรนะครับ เป็นศิลปะโบราณทรงไทยล้านนาที่งดงามมากจริงๆครับ ความงดงามเหล่านี้ครับ รอท่านผู้ชมอยู่นะครับ ที่วัดพิพัฒน์มงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โดดเด่นด้วยงานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมทรงไทยล้านนาที่งดงามเหลือเกินครับท่านผู้ชม ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตาชัยยายส่ายเอาไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดแหล่งท่องเที่ยวต่อไปที่ตาชัยยายส่ายจะนำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงามต่อไป กดติดตามเราเอาไว้ครับ จะได้รู้ว่าเราเดินทางไปที่ไหนต่อนะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงามต่างๆ ของวัดวาอาราม ก่อนจบคลิปนี้ครับ ขอความผาสุกจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่าน ขอให้มั่งมีศรีสุข โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา ไม่ขาดสายนะครับ ครับยายส่ายครับ เวลาจะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้พร้อมตาชัยนะครับ ก็ฝากกดติดตามตาชัยยายส่ายเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเดินทางสายบุญ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างงดงามอย่างที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้สำหรับวันนี้ตาชัยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ